ผมคือก็ตำแหน่งทางวิชาการนะก็ขออนุญาต เราถือว่าเรามาร่วมกันเป็นพี่น้องกันก็คือเพิ่งได้มาเมื่อเดือนกว่าคือเป็นรองศาสตราจารย์นะครับแล้วก็ไปเรียนหนังสือมาก็เป็นตำแหน่งด็อกเตอร์ขึ้นมานะครับก็เป็นเรื่องของวิชาการชื่อสาธิต ทิมวัฒนบรรเทิงนะครับขณะนี้ คือมิติของความเป็น ทัศนศิลป์ที่ไปทำงานในเชิงออกแบบ และก็มีบทบาทอยู่ในสังคม ทางด้าน ศิลปะโฆษณาศิลปะการใช้สื่อสารทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์รวมกัน โดยมี ปฐมบทก็คือคุณลุงอาลีเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาท จึงทำให้บทบาทของคนในรุ่นนี้ มีบทบาทและมีความหมายอยู่ใน สังคม ที่มีชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับ เป็นผลิตผลของ ภาควิชาศิลปะและวัฒนธรรมจากคณะมนุษยศาสตร์ในอดีต จนมาวันนี้ได้มาเป็นคณะศิลปกรรมศาสตร์แล้ว นะครับก็กลุ่มพวกคุณก็ถือว่าเป็นผู้นำ ที่ เดินอยู่ในแวดวงเหล่านี้ซึ่งรอน้องๆจะเดินตามรอยต่อไปครับ สุดท้ายของการเรียนหรือการ รับรู้สรรพสิ่งต่างๆในมนุษย์เนี่ย มันก็จะไป เพาะบ่ม อยู่ในตัวตนของคนนั้น แต่สิ่งที่จะนำไปใช้กับสังคมก็คือความเป็นตัวตนของเราเอง ซึ่งผมก็คิดว่า ทุกคนที่เขียนไว้ในหนังสือว่าจำนวนประมาณสามร้อยคนเนี่ย ก็ย่อมมีตัวตนของตนเอง มีฐานของตัวเองมีความถนัดที่เป็นเรื่องของเฉพาะ ของแต่ละคนที่แตกต่างกันไป แต่ทั้งหมดเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มาจากความเป็นศิลปะเป็นพื้นฐาน นะครับฉะนั้น ก็ฝากว่าจงเป็นตัวตัวเองและก็ใช้ศิลปะเป็นตัวนำโดยประสานกับความรับรู้ในศาสตร์อื่นๆเข้าด้วยกันเพื่อไปรับใช้สังคมต่อไป